จังจัง อ่ะจังอยู่ไหมครับ
วู้
มาตัดผมไม่ได้
นั่ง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 ครับนั่งนั่ง
เออ
นั่งนั่งนั่ง
นี่ร้านนะ
เอ้ย
นี่ร้านตัดผม
ร้านครับ ร้านเก่าๆชม
ต้นหน้าเปิดหลายปีอะนะ
หลายปีแล้ว ลูกค้านี่ก็ยังลูกค้า เออก็ยังลูกค้ามั่งเลยลูกค้าอยากเสีย เอาถุงเลยตรงนี้
เอาลองทง
แล้วลองใส่แล้วเอาเลยเอาถุงให้ก็เอาเลยจนบอกไม่จัดเตี้ยนนูนูนูก็คลาวอยู่นู
หันเลย
ลองอยู่ได้ไม่ต้องลองผมตัดมืออาชีพ
หันเลยผมตัดลองทงไง
เอาส่งเอาเลยสักถุงนะไม่ต้องลองตัดจริงเลยนี่
ขนาดนั้นครับ เป็นไอ้นุ่งกันเอาสักกินเฮ็ดเว้ย
สักกินเนตเออแกบอกให้ฉันสักกินเนตไม่ต้องมองเพราะมันไหนยังตัดมานานแล้วหลายปีแล้วมันลองจำได้นะเอาจริงกันนี่นูนูนูลูกค้าก็คลาวกินต้มจีนอยู่เลย
ลองทงเอาจริง
เออ
หลายปีลูกค้าหน้ามาร์กนะ
ครับ
เออมาเอาไปเล่นดิยืมมาหลายวันแล้วนู่นลูกค้าเราอีชายอยู่นี่
เอาครับ
เอามาสิโอ้ไม่สร้างเลยนี่
ยืมก็มาหน่อยใจ ที่ลำบากเมียเล่นแจถึงแจลงได้มั้ยต้องยืมก็มาไม่มีทุนที่ทำ แต่ก็ไปนี่ได้นะ
ได้
จ่ายไปนี่ก็ได้
วีก็ยืมไรก็ยืมเอามามาเราไม่ใช่ลูกค้าเธอสร้างก็มั่งก็ได้รอแต่ปั๊มไม่รู้จะสร้างเรา ยืมทุกอย่าง
เดี๋ยวกูนวดก่อนกูนวดก่อนมันเรื่องเที่ยวเดี๋ยวเราก่อนไปยืมอีกร้านก็แล้วไปยังร้านนู้นเดี๋ยวไปยืมร้านนู้นใจดี กูนวดก่อนกูนวดฝั่งล่างนะเดี๋ยวก่อนไปยืมใจร้านนู้น กันเคล้าก่อนกันเคล้าก่อนฮะ
อย่างย่างอันนี้แม่โกน
มีก้นผมยืมเหมือนกัน
ยืมมาเหมือน
ฮันเหลือสรุปว่าต้นอย่างไรได้บ้างไหมยันต้นเปิดร้านฮะ
ยืมเพื่อนเถอะ
ครับ
นี่ได้ไปยืมร้านนู้นมาช่วย
นี่ยังผมว่านี่พานี่กันนะไม่ใช่ต้นนะยืมเขามากันแล้วนี่ได้เดี๋ยวเขามาเอาอยู่นี่นี่ตึงอย่าตัดอย่าแต่งตั้งแต่เนี้ยเอา โอ้นักเพ่เปิดร้านปลื้อวะ
ไม่ได้ลูกค้าช่วยแม่ไอ้ยา เอออันนี้ก็ยืมเข้ามาเนี่ย